โอเคครับ อยู่กับช่อง Alpha Web Style นะครับ วันนี้อยู่กับเกม Yu-Gi-Oh! Master Duel นะครับ ก็วันนี้จะมาเปิดบล็อกของใหม่นะครับ เป็นบล็อก Eternal Partner นะครับ ก็หน้ากล่องเป็นตัว Yubel เลยครับ ก็ของเสริม Yubel มาใน Master Duel แล้วนะครับ ก็ช่วงนี้กระแสนี่ Yubel นี่มาแรงจริงครับ มาทั้ง Duel Link แล้วก็ Master Duel นะครับ คลิปที่แล้วผมก็เพิ่งรีวิว deck Yubel ใน Duel Link นะ คลิปนี้ก็มาเปิดบล็อกหา Yubel กันนะครับผม โดยนี่ก็จะมีเป็นมอนยูเบลร่างฟิวชั่นนะเป็นตัวยูเบล The Loving Defender Forever ครับ ก็มีเป็นใบครับเป็น Phantom of Yubel นะครับ ใบนี้ก็ผมเห็นการ์ดจริงนี่ราคาแรงมากนะครับ เพราะว่าไอตัวนี้มันมี skill negate ครับ เป็นตัว negate นะเก่งมากครับ ราคาการ์ดจริงนี่ผมเห็น 400-600 เลยมั้งใบหนึ่งอ่ะโอ้โห ก็มีเป็นตัว Spirit of Yubel เป็นร่างวิญญาณนะร่างวิญญาณยูเบล ไอ้นี่เนออสก็มีเหมือนกันนะยูเบลก็มีร่างวิญญาณนะ ก็มีเป็นเวทเสริม Nightmare Pain อะไรอย่างนี้ ซึ่งของเสริมก็จะมีธีมอื่นๆด้วยนะ แต่หลักๆที่เรามาเปิดเนี่ยผมสนใจแค่ธีมยูเบลเนาะ ผมก็มีเพชรประมาณ 3,000 นะก็มาเปิด ลุ้นกันว่าจะได้ยูเบลไหม จะได้สัก UR สักกี่ใบอะ ถ้าผมเปิดไม่ได้หมดผมก็กะจะไป craft เอาแหละเพราะยังมี ตั๋ว UR ไว้ craft ได้อยู่นะ โอเค เราไปลุ้นกันเลยนะครับ1,000เพชรแรก Let's go ขอพลังของยูเบลจูไดเนออสนะครับผมมาเปิดลุ้นไปพร้อมกัน เพราะเราไม่อยาก craft นะมันเปลืองถ้าเปิดได้มันจะคุ้มกว่าไง ไปเลย 1,000 เพชรแรก โอ้โหเอ้ยมีลงอยู่มีลงอยู่นะครับ เปิบเปิบ ยูเบล ยูเบลร่างแรก ปึ๊บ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  อ๋อ อันนี้เป็นธีมกับดัก ธีมอะไรเซนเตอร์ เซนทอร์ อ่านชื่อผิดขอไป ปึ๊บ อันนี้มีเวทใบเสิร์ชครับ เป็น ใบเสิร์ชสำหรับ3อสูรมายานะครับ แล้วแต่มันเล่นกับทีมยูเบลนะไฟเสิร์ชปีศาจอะไรอย่างนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไปกันต่อ ปึ๊บปึ๊บ เฮ้ย Nightmare Pain ว่า ฝันร้ายที่เจ็บปวดนะครับ นี่เป็นการ์ดเวทต่อเนื่องนะครับ เอฟเฟกต์เก่งเลยนะ เดี๋ยวเรื่องเอฟเฟกต์อธิบายอะไรเนี่ย เดี๋ยวผมทำเป็นคลิป deck ยูเบลแยกออกมาอีกทีนะ ขอเปิดซองหาการ์ดไปฟาร์มจัด deck อะไรก่อนนะ เปิด นี่เป็นอะไรมัน ชิโนบารอน เปิด ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ย แม่ง SR 2ใบเลยปะเนี่ย อ๋อโหใบซ้ำหมดเลยปะเนี่ย UR ครับ UR มาละลงใบลงใบลง เฮ้ยเฮ้ย ลุงเยอะลุงเยอะ เฮ้ยเอ้ยดีครับดีดีใบนี้เป็น ใบ search นะ ก็เล่นกับทีมสามอสูรมายานะก็คลิปที่แล้วผมก็รีวิวไว้นะในเกมเดวลิงก็ใช้ใบนี้ใช้ใบนี้เหมือนกัน อ่ะเรามาลุ้น UR กันดีกว่า ปุ้งโอ้โหปุ้งไม่ใช่ ยูเบลครับ10 ซอง UR ใบเดียวเองเนี่ย ปึ๊บโอ้โห10 ซองแรก UR ใบเดียวโอ้โห ถือว่า เค็มไปนิดนึง ไปต่อ 1,000 เฮ้ย UR มาเยอะว่ะ ขอ ยูเบลอะ ขอ ยูเบลร่างฟิวชั่นอะ จะได้ไม่ต้องไป craft นะครับผม เปิดโอเคได้3ใบแล้ว Dark Beckoning Beast ปึ๊บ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  ไปกันต่อ มาครับซอง UR ลงแบบนี้ let's go ปึ๊บปึ๊บ UR จริงไหมเนี่ยเออ UR จริงว่ะแต่ไม่ใช่ UBEL ไง แหม โอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เฮ้ย ลงมาครับ UBEL ปึ๊บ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  โอ้โหอะไรวะเนี่ย กูอยากได้ตัวยูเบลมึงให้อะไรกูเนี่ย แหม การ์ดที่อยากได้มักจะไม่ได้นะครับ มาอันนี้ UR อีกซอง ปึ๊บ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  ปึ๊บโอ้โห Iron Thunder เข็มปีดนี่ยูเบล UR ไม่ออกเลยนะเนี่ย ดูทรง ต้องไป craft แล้วมั้งเนี่ยเปิด ไม่รู้จะเปิดได้หรือเปล่า เฮ้ย เอ้ย อันนี้ อ๋อ นี่เป็นเล่นกับพวกสามอสูรมายา โอ้โห UR ออกมา3ใบครับ ดีนะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่ UR ที่เราอยากได้ไง เฮ้ย นี่ปลดล็อก นี่แพ็ค3อสูรได้ปะ ผมก็เพิ่งรีวิวไปนะ ในดูลิงก์ก็ย้อนไปดูคลิปกันได้ โอเค พันเพชรสุดท้ายว่ะ กูขอ โอ้โห แม่ง UR ใบเดียว ซองลุงใบเดียวเลย ดูทรงไม่น่ารอดครับ ได้เวลาแบบไปสลาย ตัว UR ไปครับ เอ้ย โอ้โห มาว่ะ Spirit of Yubel SR Yubel ร่างวิญญาณนะฮะ เปิด ปึ๊บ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  เฮ้ยเช่มีลุงว่ะมีลุงว่ะทุกคน ยูเบลดิปึ้งเฮ้ยอาเซอุสไอ้สัสกูมีแล้วเพื่อน <laughs> เฮ้ยแต่ได้นี่อยู่ได้ของใช้ตัว ดีโลตัสนะครับเป็นใบใช้เหมือนกันครับอยู่ทีมยูเบลเนาะ เฮ้ยลงมาว่ะ เฮ้ยผมมาว่ะ ยูเบลโอเคโอเคโอเค Phantom of Yubel ครับผม อีกหนึ่งใบนี่เป็นไอตัวยูเบลอีกล่างนี่เฟี้ยวเลย โอ้ไม่ใช่แต่เป็นนี่ไนแมโทนอ่ะเป็นเวทฟิลโอเคดีเหมือนกัน ได้ UR เยอะๆนะเราจะได้ไม่ต้องไป craft นะครับผม โอเคโอเค ถือว่าชื่นใจมาหน่อย ได้ของใช้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ๋อได้นี่ด้วยไอตัว ต่อยนี่ก็ใช้เหมือนกัน ไม่มีแสงแล้ววะน่าจะหมดแล้วนะ เพราะแพ็คนี้มันให้ UR เราเยอะมาก ช่อง9ไม่มีอะไร ขอ UR สักใบได้ไหม ปึ๊บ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  ไม่ใช่ โอเคโอเคได้ UR 3ใบเฟี้ยวอยู่เฟี้ยวอยู่ ได้ Phantom of Yubel ของใช้นะครับ อาเซอุสโอเค ก็เดี๋ยวผมไป ฟาร์มนอกรอบนะไปหาการ์ดก่อนตอนนี้ โอ้ยังไม่ได้น่าจะไปเปิดฟาร์มเพชรครับอะไรเงี้ยโอเคครับก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปเปิด ซอง Master Duel นะครับ Yubel ก็เดี๋ยวผมจะไปนั่งฟาร์ม deck จัด deck ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะมาทำคลิป deck ยูเบลให้ดูกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับผม